วานนี้สิใช่ไหมเช้าวันนี้บางคนบอกสดใสมากเลยอ่ะ
มีใครเป็นเศรษฐีใหม่กันบ้างคะ
บางคนบอกว่า
ต้องบอกว่าต้องถามว่าผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง
แต่ส่วนใหญ่บอกว่าเฉาๆนะเช้าวันนี้ดูแบบว่าไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่
จริงๆคนไม่มีดวงก็คือไม่มีดวง
ค่ะ
คนมีดวงเนี่ยตั้งใจจะไม่ได้อยากรวยก็ยังรวยคุณลุงท่านนี้กะจะถูกแค่เอา2ตัว3ตัวพอที่ไหนได้ไปคว้าเอารางวัลที่1เข้าให้
ฮะ2 ใบเลยเหรอ
รวยเละสิคะ
12 ล้าน
12 ล้าน
โอ
โอ้
ย
เนี่ย ชาวบ้านเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกันใหญ่นะคะขออนุญาตเรียกจริงๆเนี่ยพอรวยแล้วเรียกพี่ดีกว่านะ
เออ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 
คุณพี่อุทัยแสนทวีแต่แรกจะเรียกคุณลุงนะคะพี่อุทัยแสนทวีอายุ62 ปีละเป็นชาวบ้านอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิถูกรางวัลที่1อย่างที่เราเห็นคุณผู้ชม2ใบตั้ง12 ล้านบาทเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยก็พาลูกหลานไปกราบไหว้ศาลปู่จันมาซึ่งศาลท่านก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านโนนไทรคำนะคะนำลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยที่สภ.ภูเขียวความตั้งใจเดิมเชื่อไหมอย่างที่บอกนะว่าคนจะมีโชค ยังไงก็มีเพราะตอนแรกอ่ะพี่แกบอกว่ากะจะเอาแค่รางวัล2ตัว3ตัวเท่านั้นแหละก็เลือก จะซื้อในใจอ่ะชอบ405คนขายก็บอกว่าไม่มี405มันหมดแล้วพี่เอาใบนี้ไปได้ไหม504เอาก็เอาหยิบ504มานั่นไปตรงรางวัลที่1
คนมันดวง ดีอะนะมีโชคพ่อค้าแม่ค้าเขายัดให้ไง
ยัดใส่มือมาเลย
เออ
นะคะเอาส่วนอีกที่หนึ่งขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะศิษยานุ